ดวงของคนเกิดปีมะเมียครึ่งปีหลัง เป็นปีแห่งการเติบโตแบบมีเบื้องหลัง มั่นคง แต่ต้องพร้อมรับแรงเปลี่ยนแปลง เหมาะกับการเริ่มใหม่ได้ตั้งเจตนาเรื่องใหญ่ เช่น งาน สุขภาพ หรือครอบครัว จะมีการเปลี่ยนแปลงฉับพลันในเรื่องระบบการสื่อสาร งานใหม่ หรือรูปแบบรายได้ การงาน เดือนมิถุนาถึงกรกฎาเหมาะกับการปรับระบบงานหรือเริ่มงานภายใต้กรอบใหม่ เดือนสิงหาถึงกันยา เริ่มเห็นผลชัดขึ้น เหมาะกับการเสนอไอเดียใหม่ หรือเข้าร่วมโปรเจกต์ใหญ่ เดือนตุลาถึงธันวา มีความมั่นคงยิ่งขึ้น หากลงระบบดี มีโอกาสถูกเสนอชื่อ รางวัล หรือขยับตำแหน่ง การเงิน ระบบการเงินมีความมั่นคงและคล่องตัวขึ้น มีโอกาสได้รับเงินก้อนจากแหล่งต่างๆ เดือนตุลาถึงพฤศจิกา เหมาะกับการขอสินเชื่อ รีไฟแนนซ์ หรือลงทุนในโปรเจกต์ส่วนตัว แต่อย่าลืมเตรียมแผนสำรอง เพราะอาจทำให้มีการเสียเงินแบบเฉียบพลัน สนใจดูดวงส่วนตัวราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เจาะลึกถามได้ทุกเรื่อง ติดต่อได้ตามช่องทางที่หน้าโปรไฟล์ ความรัก คนมีคู่เหมาะกับการสร้างรากฐานใหม่ เช่น วางระบบชีวิตร่วม หรือพูดคุยเรื่องอนาคต คนโสดมีโอกาสพบคนใหม่ผ่านช่องทางใหม่ หรือการเปลี่ยนแปลงรอบตัว ต้องใช้เวลาเข้าใจกันให้ลึก ไม่ควรรีบร้อน ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาและพฤศจิกา เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์มาก สุขภาพ ระวังอาการปวดเมื่อย เครียดสะสม น้ำหนักขึ้นลงอย่างเฉียบพลัน ให้จัดตารางพักผ่อน ออกกำลังกาย และนอนให้เพียงพอ เคล็ดลับเสริมดวง สวดมนต์บทโพชฌงคปริตและพาหุงมหากา ทุกเช้าเย็น เพื่อเสริมสติ มั่นคง ใจเย็นต่อความเปลี่ยนแปลง บริจาคเครื่องมือแพทย์ อุปกรณ์เด็ก เสริมเมตตา เปิดช่องทางการงาน และความรัก